ถือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมต้อนรับเทศกาลสงกรานต์ที่น่าสนใจเป็นอย่างมากนะคะสำหรับงาน MBK Center Sand Sculpture Songkran Festival เทศกาลแห่งความสนุกนะคะชมศิลปะกองทรายนุ่งกางเกงช้างไทยสืบสานประเพณี ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 17 เมษายนนี้นะคะโดยผู้เข้าร่วมงานจะได้เจอกับความอลังการน่าตื่นตาตื่นใจนะคะไปกับโมเดลจำลองงานประติมากรรมเจดีย์ทรายสัตว์หิมพานต์ 5 ผลงานจากเทศกาลประติมากรรมทรายนานาชาติ 2567 นะคะที่จะจัดขึ้นที่พัทยาเร็วๆนี้ โดยทางศูนย์การค้า MBK Center นะคะได้นำไฮไลท์บางส่วนมาให้ได้ชมกันก่อนใครใจกลางเมือง รวมทั้งยังได้จัดกิจกรรมเวิร์กช็อปเกี่ยวกับทรายนะคะการแสดงวัฒนธรรมไทย 4 ภาค และร่วมสรงน้ำพระเพื่อเสริมสิริมงคลนะคะ ซึ่งในวันเปิดงานนะคะได้รับเกียรติจากคุณปรเมศนะคะนายกเมืองพัทยาเป็นประธานเปิดงาน โดยมีคุณสมพลนะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารศูนย์การค้า พร้อมด้วยคุณพุทธชาตินะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายการตลาดบริษัท MBK จำกัดมหาชน และแขกรับเชิญคนพิเศษนะคะนักแสดงสาวสวยจากช่อง 7 HD สาวพิงพลอยนะคะให้เกียรติเข้าร่วมงานณศูนย์การค้า MBK Center
เรียนว่าเป็นครั้งแรกที่เราจัดที่ MBK เนื่องจากเป็นแหล่งที่นักท่องเที่ยวที่เวลามาถึงเมืองไทยต้องแวะที่ MBK เรามองถึงความสำคัญตรงนี้ แต่เราเป็นพื้นที่ที่ไม่ใช่ทะเล เป็นตัวทะเล เรามองว่าพัทยาเป็นจุดแหล่งท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่ง วันนี้เราเชิญท่านนายกมาเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะบอกว่า แหล่งท่องเที่ยวที่พัทยาเราไปก่อเจดีย์ทรายหรือทำอะไรบนชายหาดทั้งหมดมีความสวยงาม แต่เราอยากให้คนที่ชาวต่างชาติเวลามาถึงประเทศไทยแล้วบอกว่าเราจะไปไหนต่อ เขาจริงๆเริ่มต้นมาที่ห้างสรรพสินค้ามาจับจ่ายใช้สอย แต่เราอยากเห็นวัฒนธรรมที่ดีๆของประเทศไทยที่เรายังมีอีกหลายๆที่ตัวอย่างเช่นที่พัทยาก็เป็นส่วนหนึ่ง ที่เราคิดว่าเดี๋ยวต้องฟังจากท่านนายกอีกทีหนึ่งนะครับว่าจัดจริงๆคือวันไหน แล้วอลังการยังไง วันนี้เราเป็นแค่จำลองนะฮะที่อยากให้เห็นเป็นส่วนหนึ่งไฮไลท์ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ
ครับก็วันนี้ต้องขอขอบคุณทางท่านผู้บริหาร MBK นะครับที่ได้ให้เกียรติเชิญผมมาในฐานะนายกเมืองพัทยา ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคณะผู้จัดงานประติมากรรมทรายได้ มาพูดคุยกับเมืองพัทยานะครับ ก่อนหน้านี้ว่าจะมีการไปจัดในพื้นที่เชื่อมโยงกับพัทยา แล้วก็อยากจะให้พัทยาเนี่ยเป็นส่วนของเจ้าภาพร่วมด้วย เนื่องจากว่าก็เป็นถือว่าเป็นพื้นที่ที่เชื่อมโยงกัน แล้วก็เรายังเคยได้นำเสนอว่าอยากให้จัดแบบเนี้ยอย่างที่วันนี้มาแสดงที่ MBK เนี่ยไปที่ชายหาดพัทยาก่อน เพื่อให้ประชาชนได้รับทราบแล้วก็จะได้ถึงเวลาก็จะได้ไปในส่วนที่ทางคณะผู้จัดเขาได้เตรียมพื้นที่เอาไว้ในอนาคต ซึ่งจะจัดที่ ทราบว่าที่รีเจนต์สยามในช่วงวันที่ 5 พฤษภาคมถึง 27 พฤษภาคมนะครับ ซึ่งมีการเลื่อนเวลานิดหน่อยนะครับ เนื่องจากว่า ผู้จัดก็บอกว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นช่วงฤดูที่เด็กๆปิดเทอมปิดภาคเรียนจะได้มีโอกาสได้ไปชื่นชมประติมากรรมทรายระดับนานาชาติครั้งแรกที่จัดขึ้นที่เมืองไทยนะครับ แต่อย่างไรก็ดีนะครับ วันนี้นะครับตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 17 เนี่ยทุกท่านเนี่ยที่ได้ติดตามข่าวเนี่ยสามารถมาดูนะครับประติมากรรมทรายเนี่ยในส่วนของ MBK Hall ก่อนนะครับที่นี่ก่อน แต่ว่าเต็มรูปแบบเนี่ยก็จะไปจัดอยู่ที่เมืองที่เชื่อมโยงกับพัทยาในอนาคตนะครับก็วันนี้เป็นโอกาสที่ดีนะครับ แล้วก็ได้มาเห็นนักท่องเที่ยวเนี่ยมาที่ MBK จำนวนมาก ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงอุตสาหกรรมของการท่องเที่ยวเนี่ยที่จะเชื่อมโยงไปสู่พื้นที่ภาคต่างๆของประเทศไทยรวมถึงพัทยาด้วยนะครับ ซึ่งพัทยาเองเนี่ยเราก็มีการจัดกิจกรรมในช่วงสงกรานต์นะครับที่สนองนโยบายของรัฐบาลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในช่วงวันที่ 18 วันไหลที่นาเกลือวันที่ 19 วันไหลที่พัทยา มีเวทีคอนเสิร์ตหลากหลายเวทีมีเวทีของกระทรวงวัฒนธรรมที่ชายหาดด้วยนะครับ 20 ก็เป็นวันกองข้าวต่อนะครับ ก็วันนี้นะครับมาที่นี่ได้หลังจากจบงานก็ไปพัทยาได้เพราะพัทยามาได้ทุกวันอยู่แล้วครับ
ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะมาร่วมกันงานมาสนุกนะคะ จริงๆ ตรงนี้เรา MBK เราอยู่ใจกลางเมืองนะคะ ก็คือเป็น destination อยู่แล้วเป็น จุดมุ่งหมายจุดมุ่งหมายของการท่องเที่ยวอยู่แล้วของทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะคะ ถ้ามาตรงนี้เราอยู่ในย่านของการช้อปปิ้งของ center ของกรุงเทพนะคะ จริงๆ แล้วแวะมาตรงนี้ก่อนมาดู วัฒนธรรมมากินมาช็อปมาชิลได้หมดเลยนะคะ หลังจากนั้นก็สามารถที่จะไปเล่นน้ำต่อได้ตามย่านต่างๆ ที่เรารู้กันอยู่แล้ว หรือจะไปที่ข้าวสารนะคะ ก็มีตรงมีจัดงานที่บาร์บังบูบาร์นะคะ ที่นี่ดีข้าวสารด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมาอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็เช็คอินตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็คือเราสามารถที่จะเดินทางไปเล่นน้ำต่างๆ ได้อีกค่ะค่ะ
ก็จริงๆอยากจะเชิญชวนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ไปไหนที่แบบว่าไปต่างจังหวัดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะให้ทุกคนมาแวะเป็นจุดเริ่มต้นที่นี่ก่อนสำหรับวันเล่นสงกรานต์นะคะ อยากจะบอกว่ากิจกรรมที่เนี่ยดีมากๆเลย ถ้าเกิดว่าใครคิดไม่ออกว่าจะไปที่ไหนเนี่ยอยากให้มาที่ MBK ก่อนเลยค่ะ เพราะว่ากิจกรรมเยอะมากแล้วก็อยากให้ทุกคนเล่นน้ำอย่างปลอดภัยยังไงก็สุขสันต์วันสงกรานต์ค่ะ